ครับ ผมคือมิสเตอร์บีถ้าคุณเรียกผมว่ามิสเตอร์บีผมจะให้คุณ 10,000 เหรียญ ไม่เอาน่า คุณต้องเรียกผมว่ามิสเตอร์บีผมจะให้คุณ 10,000 เหรียญ พูดสิ คุณเรียกมิสเตอร์บีเวอร์ชันอะไรครับเนี่ย งั้นผมเพิ่มให้คุณเลยเป็นล้านเหรียญคุณจะเอาไหมครับ
บีโอ
อืม โอเคค่ะคุณนะถ้าคุณเรียกมิสเตอร์บีเสร็จแล้วนะครับ ให้คุณกระโดดหนึ่งทีนะครับ คุณจะได้รับเงิน1 ล้าน 1 ล้านดอลเอ้ยไม่ใช่1 ล้านเกมอันนี้ครับทุกคนผมพูดผิดอีกแล้วครับทำไมครับผมให้คุณ1 ล้านเกมนะครับ อ่ะถ้าคุณรู้นะครับว่า1 ดอลลาร์นะครับเท่ากับเท่าไหร่คุณจงบอกมาสิ ไม่เอาน่าคุณอย่าคิดนานขนาดนี้ คุณไปเรียนจบที่ไหนมาเนี่ย1 ดอลเท่ากับเท่าไหร่ครับ
แต่มันก็หายากได้จริง เงินในประเทศเขาหายาก
ไม่เอาน่าคุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยงั้นผมจะให้คุณแค่1 บาทบ๊ายบาย
1 บาทเยอะกว่าที่คิด